รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการอัจฉริยะ
อัจฉริยะ 9 มิติ
9 มิติ
หลากหลายความสามารถนะคะ หลากหลายความอัจฉริยะกับสุดยอดเด็กไทยทั่วฟ้าเมืองไทยที่จะถูกรวบรวมเอาไว้ที่นี่ค่ะ
ถูกต้องครับเรานี้นะครับเราสองคนรับหน้าที่พิธีกรภาคสนามนะครับเพื่อตามหาเยาวชนไทยหัวใจอัจฉริยะนะครับเพื่อมาพบเจอกับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ
เทปนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นเทปพิเศษ เป็นการต้อนรับปีใหม่ที่เพิ่งผ่านไป แล้วที่สำคัญก็คือต้อนรับวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ใช่ครับ นั่นก็คือวันสงกรานต์นั่นเองครับคุณผู้ชมเพราะว่า
ไม่ใช่
ทำไมถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทยเหมือนกันนะครับ
มันยังเพิ่งตอนนี้มันเดือนมกราคม
นี่เดือน มกราคม
มันยังไม่ถึง
งานนี้เลยครับต้องเป็นวันนี้แน่นอนนั่นก็คือวันตรุษจีน
ไม่ใช่ เดือนมกราคมพี่กี่คิดดูดีๆ
เอ้า ก็มกราคมก็มีตรุษจีนมีปีใหม่
ไม่ใช่ไม่ใช่ตรุษจีนมันมีเดือนกุมภาแต่มกราวันเสาร์ที่2วัน
เสาร์ที่สองเสาร์ที่สองเสาร์ที่สองวันเกิดคุณแม่เรา
เสาร์ที่2 ของเดือนมกรา
ใช่เลย
แล้วคนอื่นเขาจะ happy กันเขาจะฉลองวันเกิดคุณแม่พี่กีด้วยไม่ใช่โหพี่กีจำไม่ได้อย่างนี้แสดงว่าอายุมากไปแล้วนะ
เป็นวันพิเศษไง วันอะไรวันอะไรบอกมาบอกมา
วันที่พี่กีไม่ได้เป็นอะ
วันนี้เราไม่ได้เป็นด้วยวันอะไรนั่นก็คือ
วันเด็กแห่งชาติไง
โอ้โห ผ่านมานานจนเกิดจำไม่ได้พูดอย่างนี้ดูถูกกันเกินไปนะครับแต่รู้ไหมว่าคำขวัญวันเด็กปีนี้คืออะไร
อะไรนี่จำวันไม่ได้นี่จำคำขวัญได้เหรอ
เฮ้ยเราศึกษามาเราก็ฟังมานะครับเขาบอกว่ากตัญญูรู้หน้าที่มีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง
ว่ามา อ๋อสุดยอดมากแน่นอนค่ะเพราะว่าเด็กไทยในวันนี้เนี่ยก็คืออนาคตของชาติไทยในวันหน้านี่แหละ
นี่ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะตามหาเยาวชนไทยหัวใจอัจฉริยะนะครับเพื่อมาพูดคุยเราจะไปดูกันครับว่าความรู้ความสามารถนะครับหลากหลายมิติของเขาไม่ว่าจะเป็นการเรียนการเล่นดนตรีนะครับรวมไปถึงนะครับความสามารถที่ไม่เหมือนใครในการทำวิจัยผลงานชิ้นโบแดงที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยด้วยนั่นคืออะไร
ค่ะ โอ้โห ใช่แล้วถือว่าเป็นสุดยอดโมเดลอัจฉริยะวัยใสคนแรกของรายการเราเลยไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเธอเป็นใคร
เย้ วู้
อัจฉริยะคนแรกของรายการ เป็นตัวแทนของการที่เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งจะลุกออกมาทำอะไรอย่างจริงจัง
ค่ะก็จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้นะคะมันก็มีรายชื่อของแมลงแล้วก็สัตว์ที่คนอีสานเขานิยมรับประทานกันนะ
ลงทุนความตั้งใจอย่างเต็มร้อย ตั้งคำถาม ค้นหาคำตอบ ตอบในสิ่งที่สงสัย
ใช้เวลาประมาณสัก2 ปี <laughs> ต้องรอจนกว่าชาวบ้านเขาจะแบบหามาได้แล้วจับมาแล้วก็เอาส่งกลับมาที่กรุงเทพ
อืม
แล้วยังใช้พลังความรู้ที่มี ส่งต่อและแบ่งปันให้กับผู้อื่น โดยไม่คิดว่าอายุจะเป็นอุปสรรคของการลงมือทำ น้องแพท ภริมา ยนตรรักษ์ เด็กไทย หัวใจอัจฉริยะ
อยู่นี่เอ
เอ๊
ง
ตามหาต้องนาน สวัสดีครับน้องแพทครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ โหและนี่นะคะก็คือโมเดลอัจฉริยะวัยใสคนแรกของพวกเราค่ะ น้องแพทพริมายนตรลักษณ์ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงที่แล้วนะครับ เราบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับ ว่าน้องคนนี้นะครับได้ฉายาว่าเป็นเยาวชนไทยหัวใจอัจฉริยะนะครับและน้องแพทเหมาะสมมากเลยที่จะเป็นโมเดลแรกของรายการอัจฉริยะ 9 มิติของเรานะครับ
ถูกต้องค่ะ อัจฉริยะ 9มิติ
เพราะว่านอกเหนือจากความสามารถความรู้ทางด้านการเรียนแล้วเนี่ย นอกเหนือจากนั้นไม่ว่าจะเป็นทางด้านดนตรีด้านศิลปะรวมไปถึงหัวใจที่อัจฉริยะด้วยเรียกว่าครบทุกด้านครบทุกมิติจริงๆครับ
ค่ะ ถ้างั้นวันนี้เนี่ยพี่ขออนุญาตนะจะมาล้วงลึกน้องแพทแบบทุกมิติเลย
ถูกต้องครับ
ได้เลยค่ะ
ค่ะ พี่ได้ยินมาว่าน้องแพทเนี่ยทำหนังสือเกี่ยวกับเรื่องแมลงกินได้
อันนี้คือหนังสือของแพทนะคะ
ครับผม
นี่คือหนังสือแมลงกินได้ที่น้องแพทเขียนขึ้นมาเอง
<laughs> เรื่องอะไรกันได้ ค่ะก็จริงๆแล้วในหนังสือเล่มนี้นะคะมันก็มีรายชื่อของแมลงแล้วก็สัตว์ที่คนอีสานเขานิยมรับประทานกันนะคะแล้วก็มีข้อมูลทางด้านแบบ
อ๋อ
คุณค่าทางโภชนาการหรือว่าเหมือนการเหมือน
ครับ
life cycle วงจรชีวิตของแมลงต่างๆ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะมีการเพาะเลี้ยงเพาะพันธุ์ด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะอยู่ดีๆว่าเด็กวัยรุ่นอายุเพียงแค่ตอนนั้น14นะที่
ค่ะ
ทำไมถึงมาเลือกศึกษาเรื่องของแมลงทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ดูแล้วน่ากลัวนะ
ใช่เด็กหลายคนกลัวแมลงนะ
อ๋อก็จริงๆแล้วค่ะเริ่มต้นมาจาก
ครับ
กลุ่ม Lion Heart Society ซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำกิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะคะก็มีโปรเจกต์หนึ่งซึ่งเราก็ไปต่างจังหวัดนะคะ
อืม
ครับ
ไปโรงเรียนตามแถวๆนั้นแล้วก็เราก็ไป support โดยการแบบ donate พวกอุปกรณ์กีฬาแล้วก็เครื่องเขียนให้เขาแล้วก็ไปสอนหนังสือเขาด้วยหลายๆครั้งที่แพทไปเนี่ยก็เห็นว่าเด็กๆเขาก็ดู
ค่ะ
healthy มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแข็งใช่ค่ะแต่ว่าดูเหมือนเขาแบบ
สุขภาพดีแข็งแรงดี
ไม่ค่อยมีสตังค์สักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
คืออาจจะด้อยโอกาสแต่ว่าก็ดูแข็งแรงดีนะ
ใช่ ใช่ค่ะมันก็เลยทำให้แคทสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาทานอะไรเขายังถึงแข็งแรงดีอยู่เขาก็พูดกันว่าแบบอ๋อก็ทานพวกแมลงแล้วก็สัตว์ที่หาได้ตามธรรมชาติแถวๆนั้นนี่เอง
อ๋อ เอาละที่บอกว่าเริ่มทำหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาตั้งแต่อายุ14
ใช่ค่ะ
นี่คือมันเป็นไงมายังไงคะ มันใช้เวลานานขนาดนั้น
อ๋อก็
อืม
ค่ะก็จริงๆเราก็ใช้เวลาประมาณสัก2ปี
โอ
โอ้โห
<chuckles> ค่ะมั้นใช้เวลานานเพราะว่าต้องรวบรวมข้อมูลนี่ใช่ไหมคะก็
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยฮัทก็ดูทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็อ่านหนังสือดูด้วยเรื่องคุณค่าทางโภชนาการของแมลงและสัตว์พวกนี้อะค่ะแต่ว่าคือ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แบบดูไปดูมาบางทีฮัทก็ไม่สามารถที่จะหาข้อมูลได้เลยอะค่ะ
ค่ะ
ฮัทก็เลย contact ชาวบ้านแล้วก็
อืม
ถามเขาว่าเหมือนให้ส่งพวก specimens ของสัตว์และแมลงพวกนี้กลับมาให้ได้ไหมใช่ค่ะแล้วสักก็หลังจากนั้นเนี่ยฮัทก็เอาตัวอย่างพวกนี้ส่งไปให้มหาลัยมหิดลนะคะ
ค่ะตัวอย่างอือฮึ
โอ
โอ้โฮ
ใช่
้
จริงจังมาก
ค่ะให้เขาไปเหมือนวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการออกมา
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็คือแบบสำหรับสัตว์และแมลงหลายๆชนิดเลยเนี่ยมันไม่ได้หาได้ทั้งปีใช่ไหมคะอย่าง
อ
ค่ะ
เช่นแบบหนูนาเนี่ยก็หาเฉพาะในหน้าเกี่ยวข้าวอะไรแบบนี้ก็เลย
ืม ครับ
อ๋อ
มันก็เลยใช้เวลานานหน่อยค่ะเพราะว่าต้องรอจนกว่าชาวบ้านเขาจะแบบหามาได้แล้วจับมาแล้วก็เอาส่งกลับมาที่กรุงเทพ
อืม อืม
เรียกว่าเริ่ม research ข้อมูลตั้งแต่อายุ14ปี
ค่ะ <chuckles>
กว่าจะสำเร็จหาข้อมูล research มาได้เป็นหนังสือเล่มนี้แมลงกินได้นะครับใช้เวลารวบรวมถึง2ปีด้วยกันรวมไปถึงนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลยรวมไปถึงนะครับองค์การสหประชาชาตินะครับ UN นะครับก็ได้ยอมรับหนังสือเล่มนี้ด้วยรวมไปถึงมีการรณรงค์นะครับให้คนทั่วโลกเนี่ยกินแมลงนะครับเพราะมีประโยชน์
โอ้ อืม มันเป็นยังไงมายังไงคะน้องแพท
ค่ะ <chuckles>
ทำไมองค์การสหประชาชาติถึงมาแบบ recommend งานของหนูได้
จริงจริงๆแล้วจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนความบังเอิญนะคะเพราะว่าหลังจากที่หนังสือแพทได้ถูกตีพิมพ์แบบ
ค่ะ
ครับ
ไม่นานนะคะแพทก็ได้ข่าวว่า
ค่ะ
UN เนี่ยเขาก็รณรงค์ให้ชาวโลกทานแมลงกันใช่ไหมคะเพื่อที่
ค่ะ
อ๋อ
จะเหมือนแก้ไขปัญหาเรื่องการขาดแคลนอาหารงานวิจัยของจริงของแพทนะคะก็ได้อยู่ในห้องสมุดของ UN ที่ประเทศไทย
โอ
โอ
ด้วย
้
้สุดยอดมากๆเลยนี่คือความอัจฉริยะนะครับ
น่าภูมิใจมากๆ ใช่แล้วค่ะ แล้วนี่เราต้องคุยกันยาวแล้วล่ะ
อืม
คือเพราะว่าน้องแพทเนี่ยเขาไม่ได้มีความอัจฉริยะเฉพาะด้านวิชาการเท่านั้น
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ เราจะมาเจาะประเด็นคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับทั้งความอัจฉริยะทางด้านวิชาการทางด้านงานวิจัยของน้อง
อืม
แล้วก็รวมไปถึงทางด้านกีฬา น้องก็เป็นเลิศมาก แล้วก็ที่สำคัญคือทางด้านจิตอาสาของน้องด้วยค่ะ ในช่วงหน้าพบกันค่ะ
ช่วงหน้าน้องแพทจะพาไปบุกห้องแลบโชว์ผลงานวิจัยแมลงกินได้ งานนี้อะไรจะกินได้ กินไม่ได้ ได้รู้แน่นอนครับ
ตัวครับคุณผู้ชม
อืม
อื้อหือ อร่อยมาก
สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม ยาสีฟันซอลส์อินเทนซีฟกัมแคร์
โอ้สีสันแบบว่า
สวยงามมากจริงๆ
แซ่บมาก
เมื่อสักครู่นะครับเราได้พูดคุยกับน้องแพทไปแล้วนะครับแต่ว่าพูดคุยในบรรยากาศสนามหญ้าของโรงเรียนนะครับวันนี้ตอนนี้เราย้ายเข้ามาอยู่ในห้องเรียนแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นห้องอะไรครับน้องแพทครับ
เป็นห้องวิทยาศาสตร์ค่ะเหมือนทดลองของได้
โอ้โหบรรยากาศน่าเรียนมากเลยอ่ะ
อืม สีสันสวยงามมาก
สีสันสวยงามแล้วก็อุปกรณ์ครบมากๆเลยนะครับเราไปสรรหามาให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะครับว่านี่น้องแพทเขาชอบ
ค่ะ
ค่ะ
แมลงจริง
อันนี้เป็นจิ้งหรีดนะคะ
อ่า
ๆจิ้งหรีดนะฮะแล้วก็เห็นบอกว่ามีการเอามาให้เก็บไว้ในห้องแล้วก็มีการเอามาเลี้ยงด้วย
จิ้งหรีดใช่ไหม
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวเรานั่งพูดคุยกัน
เอองั้นมานั่งคุยกันดีกว่า ยืนเมื่อยนะ
ต่อเนื่องเลยนะครับเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ครับ
เออ ค่ะ
แมลงกินได้นะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนไว้เลยนะครับว่าน้องแพทนะครับได้เป็นเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติไทยนะครับประจำปี 2556 ด้วย
อืม
เรียกว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยด้วยนะครับที่มีเยาวชนที่มากความสามารถหลากหลายมิติขนาดนี้
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับพูดถึงงานวิจัยกันต่อดีกว่าครับ2 ปีที่ผ่านมานะครับที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแมลงอย่างจริงจังเลยนะครับเราคิดว่ามันมีประโยชน์อะไรกับประเทศไทยในปัจจุบันบ้าง
การที่จะศึกษาเรื่องแมลงเหรอคะก็จริงๆแล้วค่ะก็อยากจะให้คนไทยได้ทราบว่าแบบสมมติว่าอยู่แถบอีสานนี่ใช่ไหมคะก็อยากให้ทราบว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์และแมลงพวกนี้
ครับ ครับ
อืม
ที่แบบมีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงมากเลยค่ะ
อ๋อที่บอกว่ามีคุณค่าทางโภชนาการที่สูงนี่
อืม
ยังไงมั่ง
อย่างเช่นตั๊กแตนพลังกาหรือว่า แมลงกินูนอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็มีแบบโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตที่สูงกว่าเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่ด้วย
อื ม เห
จริงเห
ต่อ100
รอ
รอ
กรัมนะคะ
โอ้โห
เราได้ทดลองทั้งหมดที่เราศึกษามาเนี่ยกี่ชนิดประมาณ
ก็แมลงประมาณ10ชนิดได้
เราชอบแมลงชนิดไหนมากที่สุดที่คิดว่ามีประโยชน์มากที่สุด
เออ
<laughs> ก็น่าจะเป็นตั๊กแตนปาตังกาค่ะ
ตั๊กแตนพาทังก้านี่คือ
ตั๊กแตนมาลังกา
ใช่ค่ะ
คุณค่าทางโภชนาการสูงที่สุด
ใช่ค่ะก็เหมือนโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไฟเบอร์สูงแล้วก็ไขมันต่ำด้วย
อ๋อ ไขมันต่ำด้วยอย่างนี้สาวๆน่าจะต้องทานเยอะๆนะคะ
อ๋อ เออคนที่อยากลดความอ้วน
ก็จกตั๊กแตนกิน
อันนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับมันนั่งกินตั๊กแตนไปเป็นของทานเล่น
แม่กินตั๊กแตน อย่าไปกินเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ย
เราได้ลองทานมาทุกชนิดเลยไหม
ก็ไม่ทุกชนิดแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เคยทานมาหมดแล้วอะค่ะ
เหรอ
เคยทานหมดแล้ว
ชอบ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 แมลงชนิดไหนมากที่สุด
พี่เคยทานบ้างไหมคะ
อะไรอร่อยสุด
อืมจริงๆเราชอบยำไข่มดแดงนะคะ
อ๋อ
เออชอบเหมือนกันเลยอ่ะ
อันนี้เป็นอาหารพื้นบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ทานกันแล้วแต่เรายังไม่เคยได้ทาน
จริงเหรอ
ไม่เคยได้ทาน
อร่อยมาก
ยังไม่มีโอกาส
พี่พลาดสิ่งที่ดีที่สุดในโลกไปแล้วอ่ะ
เพราะยังมีความกลัวส่วนตัวอยู่กลัวเรื่องของแมลงเราเคยศึกษาไหมว่าแมลงชนิดนี้เนี่ยมันจะมีพิษไหมมันน่ากลัวไหมแล้วมันจะมีผลอะไรต่อร่างกายที่เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์หรือเปล่า
กลัวอะไร
จริงๆแล้วแมลงบางชนิดอย่างเช่นแบบด้วงน้ำมันแบบเนี้ยค่ะเขาก็ไม่ทานเพราะว่าเคยมีข่าวว่าคนทานด้วงน้ำมันแล้วก็แบบเสียชีวิตอะไรอย่างนี้
อ่า อ๋
ใช่ค่ะแต่
อ๋อ
อ
ว่าที่ค่ะถามชาวบ้านมานี่ค่ะก็ถามแต่อันที่เขานิยมรับประทานใช่ไหมคะก็เลย
ครับ
ก็คือ ก็คือพิสูจน์มาแล้วว่ามีคนกินแล้วไม่
safe หมด
safe หมดแล้วชัวร์เน้นชัวร์เราเน้น
เป็นอะไร <laughs> ชัวร์
ค่ะ
ชัวร์ตอนที่เราลงพื้นที่แล้ววิธีการแต่ละขั้นตอนเนี่ยเราเริ่มจากอะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วที่ฮันรู้ว่าเด็กๆเขาเหมือนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเนี่ยฮัทก็ ไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงของเด็กๆที่โรงเรียนต่างๆใช่ค่ะ
โอ้ ชั่งเองวัดเองเลยเหรอ
โอ้
ใช่ค่ะตามต่างจังหวัดนี่แหละค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
ฮัทก็เอามาเทียบกับน้ำหนักกับส่วนสูงมาตรฐานของเด็กไทยทั่วๆไป
ครับ
วัดไปประมาณกี่คนคะ
อืม
ค่ะก็ประมาณเกือบ100
โอ
โอ้ เอง
้
<laughs> ตอนที่เอามาเทียบกันกับ
อืม
เด็กไทยมาตรฐานใช่ไหมคะแพทก็ได้เห็นว่าเด็กเหมือนแทบทุกคนเลยเนี่ยเขาก็อยู่
ค่ะ
ครับ
ในเกณฑ์มาตรฐานนี้มันก็เลยทำให้แพทได้รู้ว่าเขาก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีจริงๆ
อืม
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็แพทก็เลยไปสัมภาษณ์แล้วก็ถามเด็กๆคุณครูแล้วก็ปู่ย่าตายายเด็กๆดูด้วย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
ว่าแบบทานอะไรกันบ้างถึงได้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม
อืม
เขาก็บอกว่าก็ทานพวกแมลงแล้วก็สัตว์ที่หาได้ทางธรรมชาติแพทก็เลยอยากลองทำงานวิจัยของตัวเองตอนที่กลับถึงบ้านเนี่ยแพทก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตแล้วก็เปิดหนังสือดูด้วยแล้วก็พยายามที่จะหาข้อมูลทางคุณค่าทางโภชนาการของแมลงและสัตว์พวกนี้ค่ะแล้วบางทีมันก็ยากด้วยเพราะว่าแบบสมมติว่ากิ้งก่าเนี่ยมันก็มีหลายสปีชีส์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
คือว่าแพทก็ต้องพยายามหาสปีชีส์ที่ถูกต้องคือเหมือนที่มันหาได้ในภาคอีสานแล้วก็สำหรับแมลงและสัตว์บางชนิดมันก็ไม่มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตหรือว่าในหนังสือเลยสำหรับหลายชนิดเลยนะคะ
ค่ะ อ้าวแล้วถ้าไม่มีอยู่ในข้อในอินเทอร์เน็ตแล้วในหนังสือแล้วน้องแพททำยังไงอะคะ
ก็ <laughs> จริงๆแล้วฮัทก็ได้ contact พวกชาวบ้านตามต่างจังหวัดอีกทีค่ะแล้วก็
อืม
ฮัทก็ถามให้บอกให้เขาส่งตัวอย่างกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ฮัทก็นำตัวอย่างไปให้ส่งไปทางมหาลัยมหิดลค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะให้เขาไปวิเคราะห์สารออกมา
ขั้นตอนต่อไปเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ตอนที่ฮัทได้ผลออกมาแล้วฮัท
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องเอามาดูว่ามันน่าจะถูกต้องไหมแล้วก็ฮัทก็นำมา
อืม
รวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำเป็น research ก็ผลงานวิจัย
ครับ
ค่ะคือไม่ได้หาแค่ว่าแบบอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้แต่ว่าแบบลงลึกไปถึงว่าแมลงแต่ละชนิดมันมีวงจรชีวิตยังไง
มากกว่านั้นครับคุณผู้ชมมากกว่านั้นคือการลงลึกเข้าไปว่าแยกออกมาเลยนะครับว่าสารอาหารที่ได้เนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นกี่มิลลิกรัมเป็นเท่าไหร่บ้างต่อชนิดนี้นะครับเราจะเห็นเลยว่ามีแคลเซียมเท่าไหร่มีไขมันเท่าไหร่อะไรยังไงนี่แยกมาหมดเลย
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห หลังจากรวบรวมมาเป็น หนังสือเล่มนี้แล้วเราได้มีการเข้าไปปรึกษาอาจารย์ที่โรงเรียน
อันนี้คือเอาไป
นะครับ
ค่ะใช่
ส่งอาจารย์หรือเปล่าคะแบบ
ก็ตอนนี้แพทเขียนเสร็จแล้วแพทถึงส่งให้อาจารย์ดู
โอ
อ๋อคือคิดเอง้ทำเองคืออาจารย์ไม่ได้รู้หรอกว่าแบบว่าน้องแพทจะทำ
ค่ะก่อนหน้านี้ครูก็ไม่ทราบเลยว่าทำ
อ๋อนี่พี่นึกว่าเป็นผลงานการวิจัยที่แบบว่าเออเราอยากจะทำแล้วเอาไปส่งอาจารย์
ใช่หรือเราตอนแรกเราคิดว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำแล้วเพื่อสอบหรือว่าเพื่อได้คะแนนแต่เนี่ยเป็นความสนใจส่วนตัวล้วนๆความอยากรู้อยากเห็นของน้องแพท
เออเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์อะ
นะครับว่าทำไมเยาวชนที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาถึงมีสุขภาพที่แข็งแรงจึงเกิดเป็นหนังสือเล่มนี้พอให้อาจารย์ดูอาจารย์ว่าไงบ้าง
ค่ะอาจารย์ก็แบบตกใจมาก
ตกใจ
เป็นพี่ก็ยังตกใจเหมือนกันบอกเฮ้อ
มิสเตอร์ไบรอัน
I'm so right.
มิสเตอร์ไบรอัน
My real expectation for Pat and her friends and those involved in the Lionheart Society is not to stop. I think there's a great tendency you do some work at school and then you disappear and you go for make millions and become big business people. I want, and I've spoke to Pat and them, I want the Lionheart to continue. I want to read about the success that her group of friends do in the next 10, 15 years. I want to see that this isn't a school project, this is a lifetime project, and that communities around Thailand for the next 20, 30 years will be visited by Pat and her friends and hopefully her children in the future, and all these communities will have the knowledge that people are caring about them and people are willing to come and spend time with them and work with them. So really my aim for Pat is that this is just the start. We're not even finished with the introduction yet. We're starting a process which I hope will continue for another 50 years.
การที่เราไป หาข้อมูล การวิเคราะห์เกี่ยวกับแมลงเนี่ยได้ประโยชน์อะไรกับตัวเราบ้าง
ค่ะก็ได้เหมือนตอนที่พูดคุยกับชาวบ้านก็ได้เห็นวิถีชีวิตของเขา เขาไม่เห็นต้องทานอาหารพวกเนื้อหรือหมูหรือไก่อะไรแบบนี้เลย
อืม แล้วอย่างงานวิจัยอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่แบบไม่รู้สึกว่าแบบเรามานั่งจับแมลงทำไมเราแบบไม่เอาเวลาไปเรียนหรออย่างเงี้ย
จริงๆแล้วแบบคุณพ่อคุณแม่ก็ support แพทเต็มที่ในทุกอย่างที่แพทอยากทำนะคะ
อืม
เหมือนการเรียนนี้ถ้าเกิดแพทอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมแล้วก็อยากได้ครูสอนพิเศษเนี่ย
อืม
ครับ
ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็จะช่วยหาให้ หรือว่ากิจกรรมจิตอาสาเนี่ยค่ะคือเหมือนแพทก็อยากไปทำกับเพื่อนๆด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็
ค่ะ ค่ะ
support โดยการที่แบบอาจจะไป contact พวกคุณครูหรือว่าครูใหญ่ของโรงเรียนต่างๆตามต่างจังหวัด
อืม
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เหมือนพาเราไปด้วย แล้วก็อย่างเช่นงานวิจัยชิ้นนี้แพทก็แค่บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าแบบอยากทำแล้วก็ถ้าเกิดท่านเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเนี่ย
อืม
อืม
ก็จะ support แพทเต็มที่เลยค่ะ
โอ้โฮเรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยนะครับน้องแพทมองอนาคตของตัวเองยังไงบ้างเช่นจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยคณะอะไร
อื มสุดยอดมากๆใช่ค่ะ
อ๋อ
โตขึ้นเนี่ยจะมีอาชีพอะไรแล้วงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นชิ้นแรกในชีวิตและชิ้นต่อไปที่เราจะไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเนี่ยจะเกี่ยวกับอะไร
ก็ในอนาคตแพทอยากจะไปเรียนที่อเมริกาหรืออังกฤษนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากจะไปอยู่แบบ top top <laughs> อยากไป
อืม
เช่นที่ไหนคะ
ถ้าเกิดอังกฤษก็อาจจะแบบ Cambridge แล้วก็
โอ
อืม
อเมริกาก็แบบพวก
้
Ivy League หรือ Stanford อะไรแบบนี้
อ๋อ เหมาะกับน้องเนี้ยอะค่ะ
เอออยากจะไปเรียนเกี่ยวกับอะไรครับวิทยาศาสตร์
ค่ะก็ ค่ะเหมือนชีวเคมี
อื
อื
biochemistry หรือ
ม
ม
ว่า cellular biology เพราะชอบทางด้านนี้มาก
โอ้โฮ
เออทำไมถึงอยากจะไปเรียนตรงเนี้ยอยากจะกลับมาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์เกี่ยวกับด้านนี้ด้วยหรือเปล่า
อืมค่ะเพราะว่าอย่างที่แพทพูดว่าแบบแพทก็อาจจะกลับมาเป็นแบบนักวิจัยหรือว่านักวิทยาศาสตร์แล้วก็ ทำให้ประเทศชาติเราพัฒนามากยิ่งขึ้นด้วย
โอ้โห
ยอดมากค่ะ
หัวใจอัจฉริยะจริงๆนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ด้านหนึ่งเท่านั้นนะครับเรียกว่าความอัจฉริยะด้านนี้เนี่ยความรู้ความสามารถนะครับแต่เรื่องของการเรียน
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่แล้วค่ะ
รวมไปถึงความสามารถทางด้านกีฬาดนตรีน้องคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกมากขึ้นครับว่าความสามารถของเขาอีกหลายๆด้านอีกหลายๆมิตินะครับที่เราจะไปเรียนรู้กันจะมีอะไรอีกบ้างติดตามได้ในช่วงหน้าอย่างแน่นอนครับ
ถูกต้อง ค่ะ
เห็นบอกว่ามีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ใช่
นั่นคือวิชา
คือ เศรษฐศาสตร์แพทก็ได้12 A star ค่ะเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนด้วย
เยอะที่สุด
โอ้
สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
เอาละครับเรามาอยู่กันต่อนะครับกับเด็กไทยหัวใจอัจฉริยะนะครับอย่างน้องแพทคนนี้เลยนะครับเราจะมาพูดคุยกันต่อเลยเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตไลฟ์สไตล์ของเด็กคนนี้นะครับเพราะว่าน่าสนใจมากๆเลย
อืม ใช่คือ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน
การเรียน
ความรู้
อ่ะ
ความสามารถด้านกีฬาเขาบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
ด้านกีฬาถนัดกีฬาอะไรมากที่สุดครับ
ก็จริงๆแล้วถนัดกรีฑามากสุดนะคะแต่ว่าแพทก็เล่นทั้งบอลบาสกับกรีฑา
อ้าว บอลฟุตบอล
ฟุตบอล
บาสเกตบอลก็เล่น
ค่ะ
ได้ทุกอย่างเลย
ค่ะในของทีมโรงเรียนนะคะ
โอ้นอกจากเหรียญทองทางด้านกีฬาแล้วเนี่ยได้ยินมาว่านะครับน้องแพทเป็นคนเรียนเก่งมากๆได้อันดับหนึ่งของโรงเรียนในเยีย12ด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วย
อ๋อ อืม อืม
ค่ะ
ใช่
นั่นคือวิชา
คือ เศรษฐศาสตร์
ว้าว
โอ้โหเศรษฐศาสตร์
ไปสอบยังไงมาครับเราได้คะแนนอะไรยังไงบ้างครับ
อ๋อก็จริงๆแล้วนี่ก็คือทั้งโลกนะคะถ้าเกิดโรงเรียนที่มีระบบอังกฤษนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะสอบที่เขาเรียกว่า IGCSE
อืม
อืม
คือตอนที่อยู่ Year 11 ก็ต้องสอบ
ครับผม
แล้วสอบก็แพทก็ได้12 A star ซึ่งก็คือ
ว้าว
<laughs> ค่ะเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนด้วย
เยอะที่สุดใน
โอ
แล้วก็
ประวัติ้ศาสตร์ของโรงเรียน
<laughs> ค่ะแล้วก็ เศรษฐศาสตร์นี่ก็ได้ที่หนึ่งของประเทศไทยก็คือทุกคนในประเทศไทยที่สอบก็ได้ที่หนึ่ง
ว้าว โอ้โห
โอ้โหสุดยอดมากๆเลย
ชื่อคณิษฐาพระวิเชนนะคะ ครูใหญ่ไทยโรงเรียนนานาชาติฮาโร่ค่ะ สำหรับน้องแพทตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนสมัยอนุบาลก็ค่อนข้างที่จะเป็นเด็กทั่วๆไปเงียบๆนะคะ แล้วก็เมื่อมีความมั่นใจมากขึ้น น้องก็เริ่มเป็นเด็กที่ ช่างพูดช่างซักช่างถาม สิ่งที่ครูผู้สอนน้องแพทนะคะได้กล่าวถึงน้องแพทมาเนี่ยน้องแพทเป็นเด็กที่มีความตั้งใจเรียน แล้วก็ใส่ใจในการเรียน กับผลการสอบที่ออกมา A star ถึง 12 วิชาของ IGCSE เนี่ยไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่นอน น้องเป็นเด็ก เรียกได้ว่าขั้นอัจฉริยะนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของหลักวิชาการเรียนเท่านั้นนะคะ น้องก็ยัง ใส่ใจในการทำงานเป็นกลุ่มช่วยเหลือสังคม อันนั้นอย่างที่เน้นไป แต่วิชาการน้องไม่ทิ้งค่ะ อาจารย์ก็มองว่าน้องแพทมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเสนอชื่อนะคะ เข้ารับคัดเลือกการเป็นเยาวชนดีเด่นแห่งชาตินะคะ แล้วเมื่อผลออกมาน้องได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่น อาจารย์เชื่อว่านั่นคือผลการตัดสินที่ดีที่สุด เพราะว่าเด็กคนนี้เป็นเยาวชนดีเด่นของชาติจริงๆอะค่ะ อาจารย์เชื่อว่าน้องแพทเป็นเด็กอัจฉริยะรอบด้านจริงๆค่ะ
คือเรียนเก่งขนาดนี้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่มีส่วนช่วยอะไรในการสอนการเรียนของเราไหม
ก็จริงๆแล้วคือเหมือนคุณพ่อคุณแม่ก็จะ support แพทเต็มที่เลยเรื่อง
ครับ
ค่ะ
ทุกอย่างที่จะทำใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
เหมือนเรื่องการเรียนเนี่ยคือเหมือนหนังสือเล่มไหนที่คุณแม่คิดว่าแบบน่าจะช่วยได้